ดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ เราเจอกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสิวอุดตันนะคะ อุดตันตามรูขุมขนนะคะ กรณีนี้ลูกค้าจะเป็นผิวค่อนข้างแห้งนะคะ เนี่ยพอคือผิวแห้งเวลาการกดจะกดยากนิดนึงนะคะ แล้วก็พอผิวแห้งเวลา ที่เราทำการเจาะค่ะ เลือดก็จะ เยอะนิดนึงนะ แต่บอกเลยว่าถ้าอุดตันแบบนี้นะคะ กดออกแล้วหายเลยนะ แต่ถ้าถามว่าขึ้นอีกได้ไหม ขึ้นได้นะคะ อยู่ที่การดูแลของตัวลูกค้าเองนะคะ แต่การกดสิวของพี่กุ้งนะคะ กับลูกศิษย์พี่กุ้งไม่ทิ้งรอยนะคะ เรากล้าบอกนะคะว่าไม่ทิ้งรอย แต่ลูกค้าต้องฟังพี่กุ้งดีๆนะลูกนะ ไม่ทิ้งรอยจากเรากด แต่ถ้าลูกค้ามีรอยมาก่อนเก่าแล้ว อันนี้ทิ้งรอยนะลูก แต่การทิ้งรอยในที่นี้ก็ไม่นานนะคะ ถ้าลูกค้าเชื่อนะคะ และก็ทำตามเราใช้ครีมตามเราแนะนำนะคะ ดีขึ้นแทบทุกคนนะคะ ขอประทานโทษนะคะ เมื่อกี้มีสายเข้าเล็กน้อยนะคะ ก็กดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาต่อตรงนี้นะ ก็เหมือนพี่กุ้งบอกนะคะ สิวอุดตันนะคะ กดออกก็หาย แต่ถ้าเราไม่กดก็ไม่หายนะลูกนะ มันก็จะฝังเนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะเนี่ย เรามองด้วยตาเปล่า มันรูปมันจะเล็กๆ แต่พอเรากรีดเข้าไปค่ะลูกเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นเม็ดๆ อยู่ใต้ผิวของเรา ขึ้นได้นะคะ ตามขน ตามรูขุมขน เนี่ยค่ะ เรากดออกแบบนี้นะคะ เราถึงมั่นใจว่าไม่ทิ้งรอยดำให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ จากการกด เนี่ยค่ะ สะกิดนิดเดียว แต่ถ้าลูกค้ามาด้วยผิวอักเสบนะคะ ผิวอมม่วง ผิวอมแดง กรณีแบบนั้นนะคะ หลังกดนะคะ ทิ้งรอยทุกคนค่ะ แต่ไม่ใช่รอยจากเรากดนะคะ แต่เป็นรอยที่พื้นผิว แต่ถ้าหากเชื่อและทำตามเราแนะนำนะคะ รอยกลุ่มนั้นก็จะดีขึ้นแล้วก็หายไวค่ะ น้องนิ่งมากเลย น่ารักสุดๆ น้องบอกว่าพี่กุ้งมีสิวสวยด้วยเหรอคะบอก เรียบเลยนะคะ ค่ะ เราก็มาต่ออีกฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าพี่กุ้งต้องการทำให้นะคะ เราเห็นเป็นจุดๆว่าหน้าผากนะคะ เรากดออกหมดแล้ว การกดละเอียดหรือไม่ละเอียดของพี่กุ้งกดสิวนะคะ ลูกอยู่ที่ตัวลูกค้าเป็นองค์ประกอบร่วม ถ้าหากน้องทนได้นะคะ กดได้ดี เราก็จะกดออกได้ละเอียด แต่ถ้าหากลูกค้านะคะ น้องทนไม่ได้ กดได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เราก็จะกดให้ได้มากเม็ดนะคะ เท่ากับที่ผิว แล้วก็สิวที่เป็นมานะคะ มันก็จะออกแบบนี้เลยนะคะ โอเค เนี่ยเรามาดูผิวหลังกดนะคะ นี่เลยเห็นไหม เนื้อผิวไม่เสียเลยนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืช เช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็จะมาร์กลดเชื้อสิวนะคะ สิวกลุ่มนี้นะคะ พี่กุ้งจะลดเชื้อด้วยละลายหัวสิวค่ะ ช่วยลดเชื้อสิวเห็นไหมคะ เม็ดสิวนะคะ ลดเชื้อสิวลดการอักเสบนะคะ ทำให้หัวสิวกดได้ง่าย ลดรอยแดงของผิวนะคะ ด้วยตัวอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิว มาร์กล้างสารพิษผิวนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวค่ะ ตัวนี้จะช่วยมาร์กล้างสารพิษฟื้นฟูผิว แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงนั่นเองนะคะ แล้วก็จะทำให้รอยหลังจากการกดสิวแทบไม่เกิดนะคะ รอยก็จะจางไวด้วย หมั่นพอกเป็นประจำทุกวันนะคะ เชื่อพี่กุ้งนะคะ ดีขึ้นแน่นอนทุกคนค่ะ